กราฟกลับตัวดูยังไงนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูขั้นตอนการดูการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ หรือการกลับตัวของกราฟ มีสั้นๆนะครับ ง่ายๆ แค่เพียง 2 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ไปดูกันเลยครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ CFD มีความเสี่ยงสูง ทาง 1Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการกลับตัวของกราฟเนี่ย ผมต้องขออธิบายแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการดูการกลับตัวหรือดูการเปลี่ยนเทรนด์ของกราฟนะครับ มันไม่ยากครับผม เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจใน 2 เรื่องได้แก่นะครับ เรื่องเทรนด์และเรื่องเทรนด์ไลน์ครับ 2 เรื่องนี้เราต้องแม่นก่อนนะครับ เราจึงจะสามารถดูการกลับตัวของกราฟได้นะครับผม ถ้าท่านใดดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ ผมแนะนำให้ย้อนกลับไป EP 1 และ EP 2 ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ต้องทำความเข้าใจเรื่องเทรนด์และเทรนด์ไลน์ก่อน จึงจะสามารถเข้าใจวิดีโอนี้นะครับ อย่างต่อเนื่องได้นะครับผมเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ผมพาไปทวนเรื่องเทรนด์และเทรนด์ไลน์กันก่อนเลยนะครับผม เทรนด์นะครับเทรนด์หรือแนวโน้มนะครับ มีด้วยกัน 3 ชนิดคือ up trend down trend และ Sideway นะครับ เราเริ่มที่ตัว up trend ก่อนเลยครับผม up trend นะครับ หรือเทรนด์ขาขึ้นนะครับ คือการที่ราคานะครับเคลื่อนไหวนะครับ ปรับตัวขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผมโดยเงื่อนไขของเทรนด์ขาขึ้นมีด้วยกันอยู่ 2 ข้อนะครับ คือ 1 นะครับทำ high นะครับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ และ2นะครับทำ low หรือจุดต่ำสุดนะครับที่สูงขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับเราจำง่ายๆนะครับว่า high ยก low ยกนะครับ เมื่อเราเจอนะครับกราฟเทรนขาขึ้นเนี่ยหรือคือกราฟนะครับมีการทำ high ยกนะครับและ low ยกแล้วนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ high ที่1นะครับ อันนี้ high ที่ 2 เห็นไหมครับ อันนี้ high ยกและอันนี้นะครับมีการ low ยกนะครับ ถ้าเราเจอ high ยก low ยกแบบนี้นะครับ ให้เราหยิบเส้นเทรนไลน์ขึ้นมานะครับ ตีเส้นนะครับ โดยเริ่มจากจุด A นะครับ หรือจุด low ต่ำสุดนะครับผม ลากไปที่นะครับจุด B นะครับ หรือจุด low ที่สูงขึ้นนะครับทำให้เราได้เส้นเทรนไลน์ประคองเทรนขาขึ้นชุดนี้ขึ้นมานะครับ หรือคือเส้นเทรนไลน์ X เส้นนี้แหละครับตราบใดก็ตามนะครับถ้าที่กราฟนะครับยังอยู่เหนือเส้นเทรนไลน์นี้ เรายังคงหาโอกาสที่จะเปิดออเดอร์ buy ตามเทรนขาขึ้นต่อไปครับต่อไปครับ เรามาดูเทรนขาลงกันบ้างนะครับ เทรนขาลงนะครับ มีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างนะครับ คือราคานะครับ ทำ high หรือจุด สูงสุดนะครับที่ต่ำลงกว่าเดิมนะครับ2นะครับราคาทำจุด low หรือจุดต่ำสุดที่ต่ำลงกว่าเดิมนะครับจำง่ายๆนะครับว่า high ลด low ลดนั่นแหละครับคือเทรนขาลงนะครับก็คือเนี่ยครับมีการทำ high ลดนะครับลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการทำ low นะครับที่ลดลงเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมโดยเทรนขาลงนะครับ เมื่อเราเจอเทรนขาลงเนี่ยให้เราหยิบเส้น trend line ขึ้นมานะครับผมหยิบเส้น trend line ขึ้นมา ลากนะครับตั้งแต่จุด A นะครับซึ่งเป็นจุด high สูงสุดนะครับมาที่จุด B ซึ่งเป็นจุด high ที่ต่ำลงนะครับผมจะทำให้เราได้เส้น trend line X ขึ้นมา 1 เส้นนั่นก็คือเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้ทำหน้าที่คอยประกบนะครับเทรนขาลงชุดนั้นเอาไว้นะครับตราบใดก็ตามนะครับที่กราฟยังอยู่ใต้เส้น trend line นี้เรายังคงมองหาโอกาสเปิดคำสั่ง sell เพื่อคาดหวังให้กราฟนะครับลงปรับตัวลงต่อตามเทรนต่อไปนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ Sideway นะครับ sideway คืออะไรครับ sideway ก็คือสภาวะไร้แนวโน้มนะครับหรือเราจะพูดว่าราคานะครับเคลื่อนที่ออกทางด้านข้างก็ได้นะครับผมโดยมีเงื่อนไขว่านะครับถ้ากราฟนะครับไม่เข้าเงื่อนไขทั้งขาขึ้นนะครับและขาลงนะครับผมเราจะถือว่ากราฟในขณะนั้นนะครับอยู่ใน sideway ทันทีนะครับผม โดยรายละเอียดต่างๆของ sideway นะครับ ผมได้อธิบายนะครับในวิดีโอก่อนหน้านะครับ EP ที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับใน EP นี้นะครับผมจะไม่ขอลงลึกเรื่อง sideway นะครับเอาเป็นว่านะครับผมเราจะไปดูนะครับ ขั้นตอนดูการกลับตัวของกราฟกันเลยนะครับในสไลด์ถัดไปนะครับขั้นตอนดูการกลับตัวของกราฟนะครับมีทั้งหมดนะครับแค่ 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือดูเทรนด์ปัจจุบันว่าเป็นเทรนด์อะไรและให้ทำการตี trend line เอาไว้นะครับผม อย่างจากภาพด้านล่างนี้นะครับเทรนด์ปัจจุบันณขณะนั้นเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับก็คือเส้นสีดำเส้นนี้ครับผมให้เราทำการ ตี trend line เอาไว้นะครับผม trend line ก็คือเส้นปะสีน้ำเงินนี้นะครับผม ข้อต่อไปนะครับเราจะดูการเบรกเทรนด์ไลน์นะครับตามด้วยการทำโครงสร้างของเทรนด์ใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือข้อสุดท้ายนะครับของขั้นตอนการดูการกลับตัวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับไปพร้อมๆกันนะครับผม จากภาพนะครับให้ทุกท่านนะครับ โฟกัสไปที่ เทรนด์ชุดนี้ก่อนครับเทรนด์ปัจจุบันนะครับ ก็คือเทรนด์ขาขึ้นชุดนี้นะครับผมกราฟมีการทำ high นะครับที่สูงขึ้นนะครับผมหรือคือ high ยกนั่นเองครับแล้วก็มีการทำ low ที่สูงขึ้นแบบนี้นะครับผมเมื่อ high ยก low ยกแบบนี้นะครับแสดงว่าชุดนี้นะครับอยู่ในเทรนด์อะไรครับเทรนด์ขาขึ้นนะครับผมเมื่อเราพบว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยให้เราทำการตี trend line ประกบเอาไว้นะครับก็คือ trend line เส้นนี้เส้นปะสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อใดก็ตามนะครับที่กราฟนะครับยังคงอยู่เหนือเส้นเทรนไลน์เส้นปะนี้นะครับเรายังคงหาโอกาสนะครับ เทรดในฝั่ง buy ได้นะครับก็คือครับถ้ามันไม่หลุด trend line เส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับเราก็หาจังหวะนะครับเข้า buy นะครับตามเทรนขาขึ้นนะครับผมต่อไปแต่บังเอิญนะครับ ในเคสนี้นะครับมันมีการเบรก trend line เกิดขึ้นนะครับผมก็คือเบรกณจุดนี้ นะครับจุดที่ผมวงจุดนี้นะครับจุดนี้นะครับมีการเบรก trend line เกิดขึ้นนะครับเมื่อมีการเบรก trend line เกิดขึ้นนะครับให้เรา โฟกัสไปที่กราฟโดยทันทีนะครับเพราะมีโอกาสนะครับที่จะเกิดการเปลี่ยนเทรนได้นะครับแต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไล่ดูพร้อมๆกันนะครับว่า จุดไหนนะครับถึงเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับผมอันนี้คือขาขึ้นอยู่นะครับเปลี่ยนเทรนก็คือจากขาขึ้นนะครับไปสู่ Sideway นะครับหรือขาลงถูกไหมครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่าจุดไหนนะครับถึงเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับผม เอามาดูกันนะครับผม โอเค จากภาพนี้นะครับให้ทุกท่านโฟกัสไปที่ จุดนี้ก่อนครับจุดที่มีการเบรก trend line นะครับผมเมื่อใดก็ตามที่กราฟเกิดการเบรก trend line แสดงว่าเทรนชุดเก่านะครับมีการอ่อนแรงลงก็คือเทรนขาขึ้นชุดนี้นั่นเองครับ ชุดสีดำนี้นะครับผมมีการอ่อนแรงลง นะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่กราฟเกิดการเบรก trend line จุดนี้นะครับให้เรารู้ไว้เสมอว่าเทรนขาขึ้นชุดเก่านะครับ มีการอ่อนแรงลงไม่ใช่ชุดเก่าครับชุดปัจจุบันนะครับมีการอ่อนแรงลงแต่ถามว่ามันเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงหรือยังยังครับผม ต่อให้นะครับกราฟนะครับจะไหลลงมาณจุดนี้ หรือจุดนี้ก็ตามนะครับกราฟจะเบรกทะลุลงมาแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้นะครับหรือจุดนี้นะครับก็ยังไม่ถือเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับกราฟยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตามนะครับทฤษฎีดาวแล้วนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่กราฟมีการยก high และยก low สูงขึ้นแบบนี้นะครับผม แสดงว่ามันอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมแต่นะครับ ถ้าเกิดนะครับกราฟมีการร่วงมานะครับผม มีการร่วงมาแบบนี้ นะครับจนทำลายโครงสร้างของด้านซ้ายมือนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เงื่อนไขของเทรนขาขึ้นคือ high ยก low ยกถูก high ยก low ยกถูกไหมครับแต่นะครับถ้ามีการเบรก low ก่อนหน้าแบบนี้นะครับแสดงว่าเงื่อนไข low ยกของมันถูกพังถูกไหมครับผมดังนั้นนะครับตรงนี้เมื่อใดก็ตามที่กราฟเบรก low ทางด้านซ้ายนะครับ swing low ทางด้านซ้ายนะครับ แสดงว่ากราฟนะครับ ผิดเงื่อนไขของขาขึ้นนะครับแสดงว่ามันเริ่มเข้า sideway ไปแล้วนะครับผมดังนั้นเราย้อนกลับมาที่ภาพนี้นะครับผม ภาพนี้นะครับถ้าเราอยู่ณจุด A นะครับจุด A จุดนี้ จุด A จุดนี้จุดที่ผมวงนะครับแสดงว่ากราฟนะครับเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับแต่จุดนี้คือเทรนขาขึ้นที่อ่อนแรงถูกไหมครับต่อมาครับเมื่อลงมาถึงจุด A ครับจุด A มันต่ำกว่า low ก่อนหน้าครับดังนั้นเนี่ย จุด A นะครับจะถือว่ากราฟนะครับถูกเปลี่ยนเทรนเรียบร้อยแล้วครับจากขาขึ้น เข้าไปสู่ Sideway ถูกไหมครับด้วยกฎของตัวมันเองนั่นก็คือถ้ากราฟอยู่ในขาขึ้นนะครับ low ต้องยก high ต้องยกครับแต่ low ณจุด A นะครับมีการเบรก low ก่อนหน้าครับผมแสดงว่ามันผิดเงื่อนไขของเทรนขาขึ้นดังนั้นนะครับณจุด A นะครับถือเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับเข้าสู่ Sideway เรียบร้อยแล้วครับผม เอาใหม่นะครับช้าๆนะครับถ้ากราฟนะครับ อยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับผมให้เราตี trend line ประกบเอาไว้นะครับตราบใดก็ตามนะครับที่มันยังคงอยู่เหนือ trend line นะครับให้เรา follow buy ตามเทรนขาขึ้นต่อไปนะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่มันมีการเบรก trend line นะครับเบรกณจุดนี้เบรก trend line ลงมาแสดงว่ากราฟมีการอ่อนแรงนะครับเทรนขาขึ้นมีการอ่อนแรงแต่นะครับยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับต่อให้เบรกลงมาตรงนี้นะครับหรือตรงนี้หรือตรงนี้ครับก็แสดงว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับจนกว่าครับกราฟจะมีการพังโครงสร้างของขาขึ้นนะครับหรือคือเบรก low ทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับจุด A จุดนี้นะครับถือว่ามีการเปลี่ยนเทรนนะครับจากขาขึ้นนะครับเข้าสู่ Sideway แล้วนะครับณจุด A จุดนี้นะครับผม แต่ Sideway นะครับ ทีนี้ ต่อมาครับกราฟมีการ บินต่อครับขึ้นมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้ครับสร้างนะครับ low ที่สร้าง high ที่ต่ำลงนะครับณจุดนี้นะครับผมต่อมาครับทำ high ที่ต่ำลงเสร็จแล้วกราฟร่วงลงมาแบบนี้ทำ low ที่ต่ำลงนะครับผมแบบนี้ ก็คือจุด B เมื่อใดก็ตามนะครับที่กราฟนะครับทำโครงสร้างของเทรนขาลงนะครับหรือคือทำ high นะครับที่ต่ำลงและทำ low ที่ต่ำลงแบบนี้นะครับแสดงว่ากราฟนะครับ เปลี่ยนจาก Sideway นะครับที่จุด A เนี่ยตอนนี้เข้าสู่ขาลงอย่างเต็มตัวแล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็คือการดูการกลับตัวของกราฟง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องใช้ trend line เข้ามาช่วยนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับเอาใหม่นะครับสรุปง่ายๆเลยถ้ากราฟเบรก trend line นะครับแสดงว่าเทรนปัจจุบันชุดนั้นนะครับมีการอ่อนแรงแต่เมื่อใดก็ตามที่เบรกโครงสร้างของเทรนนะครับผมแสดงว่ามันเข้าสู่ Sideway แล้วนะครับณจุด A จุดนี้ แต่นะครับตอนเนี้ยถ้ามันขึ้นมาตึกตึกตึกตรงนี้ก็ถือว่า Sideway ถูกไหมครับอยู่ตรงนี้ก็ยัง Sideway ครับตรงนี้ก็ยัง Sideway ตรงนี้ก็ยัง Sideway นะครับกราฟ มันจะทำเทรนขาลงก็ต่อเมื่อมันลงมาทำ low ที่ต่ำกว่า A ตรงนี้นะครับก็คือจุด B จุดนี้ จุด B จุดนี้นะครับมันถูกเปลี่ยนจาก Sideway นะครับเข้าสู่ขาลงแล้วนะครับเพราะกราฟนะครับทำโครงสร้างของเทรนขาลงชุดนี้นั่นเองครับชุดนี้ ชุดทั้งชุดนี้นะครับคือเทรนขาลงนะครับผมและเรานะครับก็จะสามารถตี trend line ให้เขาได้นะครับก็คือ trend line แบบนี้ ชุดนี้นะครับ ชุดสีชมพูชุดนี้ ตี trend line ให้เขาได้แบบนี้นะครับผมอันนี้ผมตีไม่ตรงนะครับ ชุดนี้ แบบนี้นะครับก็แสดงว่ากราฟนะครับ ถูกเปลี่ยนนะครับจากเทรนขาขึ้นเข้าสู่เทรนขาลงเรียบร้อยแล้ว โดยมีเส้น trend line เส้นสีชมพูเส้นนี้เส้น X เส้นนี้นะครับทำหน้าที่ประกบเทรนขาลงอยู่ และนะครับถ้าอยู่ในเทรนขาลงแล้วก็หาจังหวะนะครับในการเปิดออเดอร์ sell ลงมานะครับแบบนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือขั้นตอนการดูการ กลับตัวของกราฟนะครับผมอย่าลืมนะครับว่ามันมีอยู่ทั้งหมด 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือดูเทรนปัจจุบันและตี trend line ประกบเอาไว้นะครับผมขั้นตอนที่ 2 คือดูการเบรกเทรนไลน์ตามด้วยการทำโครงสร้างของเทรนใหม่นะครับ ถ้ามันแค่เบรก trend line เฉยๆแสดงว่าเทรนปัจจุบันนะครับมีการอ่อนแรง แต่ถ้ามันมีการเบรกโครงสร้างแล้วนะครับณจุด A แบบนี้แสดงว่าเข้าสู่ sideway นะครับผมแต่ถ้ามันยังไม่ทำ low อย่างเงี้ยมันก็แสดงว่ามัน sideway ไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะทำ low ถ้ามันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงนะครับ ต้องทำ low นะครับณจุด B นะครับที่ต่ำกว่าจุด A เท่านั้นนะครับผม ดูด้วยภาพแค่นี้นะครับ อาจจะยังงงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างกราฟจริงในสไลด์ถัดไปกันครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับผม โอเค ตัวอย่างการตี trend line นะครับ เพื่อช่วยดูการกลับตัวของกราฟนะครับ จากภาพภาพนี้นะครับ สังเกตนะครับว่ากราฟมีการทำ high นะครับ ที่ต่ำลงถูกไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ อันนี้คือ high แรก อันนี้ก็คือ high ที่2นะครับผม อันนี้ผมจริงๆเนี่ยมันมีไส้เทียนตรงนี้นะครับผม เอาเป็นว่าตีตรงนี้เป็น high ที่2แล้วกัน อันนี้ high ที่2นะครับผม อันนี้ high ที่3นะครับ ต่ำลง อันนี้ low ที่1นะครับผม แล้วก็ low ที่2อยู่ตรงนี้ อันนี้มันมีไส้เทียนนะครับ เนี่ยตรงนี้มันมีไส้เทียนนะครับผม แต่ว่ากราฟเนี่ยผมแคปมาไม่ชัดนะครับ จะเห็นลางๆนะครับผม ไส้เทียนเนี่ยมาต่ำกว่า low นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเข้ากฎของเทรนขาลงถูกไหมครับ ตั้งแต่จุดนี้แหละ ก็คือมี low ยก เอ้ย มี low ลดนะครับ แล้วก็ high ลดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยชุดนี้นะครับจึงถือเป็นเทรนขาลงนะครับผม เมื่อเราเจอเทรนขาลงแล้วให้เราตีเส้น trend line นะครับ ตามที่เราได้เรียนไปใน EP แรกนะครับผมตีตั้งแต่ ไส้เทียนนะครับ จุด high แรกนะครับ มาอยู่ high ที่2นะครับผม ก็จะได้เส้น trend line X เส้นนี้ครับ เส้นสีแดงขึ้นมา 1 เส้น ตราบใดก็ตามนะครับ ที่กราฟยังอยู่ในใต้เส้น trend line นี้นะครับ เรายังถือว่ากราฟยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับผมเราจะสามารถหาจังหวะเปิดออเดอร์ sell เพื่อคาดหวังให้กราฟลงไปทำ low ที่ต่ำลงได้นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของการดูการกลับตัวนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับมันจะไม่ทำ low นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันนะครับ โอเค จากภาพนะครับจะสังเกตว่านะครับ ตอนเนี้ย กราฟนะครับมีการเบรกก็คือมีการอ่อนแรงของเทรนขาลงและแต่ถามว่ามันยังอยู่ในเทรนขาลงไหมยังอยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากราฟนะครับยัง ทำนะครับกฎของเทรนขาลงตาม ทฤษฎีดาวอยู่แบบนี้ นะครับอันนี้ low แรกนะครับผมอันนี้ high แรก high 2 high 3นะครับผมอันนี้ high ที่ลดลงต่ำลงเห็นไหมครับ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับผมส่วน low ครับก็ยังต่ำลงเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้ นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็มีสิทธิ์นะครับ เพราะมันอยู่ในเทรนขาลงอยู่มันก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาตรงนี้ถูกไหมครับแต่ครับ trend line มันกำลังบ่งบอกแล้วว่าเทรนขาลงชุดนี้ทั้งชุดนะครับผม มันบอกเราแล้วว่าเทรนขาลงชุดนี้ทั้งชุดนะครับมีการอ่อนแรงลงเพราะมีการเบรกเส้น trend line ชุดนี้ นะครับมี trend line ชุดนี้นะครับในการมี trend line จุดนี้นะครับเป็นตัวบ่งบอกว่าเทรนขาลงชุดนี้มีการอ่อนแรงลงนะครับแต่ยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่ถูกไหมครับยังไม่เข้า sideway นะครับเพราะยังอยู่ในกฎของเทรนขาลงนั่นก็คือ high ลด low ลดนั่นเองครับผมต่อไปครับไปดูสไลด์ถัดไปนะครับ โอเคครับภาพถัดมานะครับเรามาดูนะครับหลังจากนั้นกราฟเขาทำอะไรครับหลังจากที่กราฟนะครับเขาเบรกเส้น trend line สีแดงนี้ขึ้นมาได้นะครับในเวลาต่อมานะครับ เขาก็ทำการเบรกโครงสร้างของเทรนขาลงครับโครงสร้างของเทรนขาลงคือตรงไหนนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม โครงสร้างของเทรนขาลงนะครับก็คือจุดนี้ นะครับ อันนี้คือ ลงนะครับ ขึ้น ลงนะครับขึ้นลงเพราะฉะนั้นโครงสร้างของเทรนขาลงนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับคือ high ล่าสุดก่อนที่มีการแทง low ครับผม คือบริเวณเส้นสีดำนะครับผมคือเส้นนี้ คือตรง LH เนี่ยครับตรง LH เนี่ยคือบริเวณ swing high ล่าสุดนะครับคือ high ที่ต่ำลง นะครับผมคือตรงนี้ นะครับตราบใดก็ตามที่กราฟนะครับยังไม่เบรกตรงนี้นะครับแสดงว่าเทรนขาลงยังคงดำเนินต่อไปถูกไหมครับแต่ครับในภาพนี้นะครับในเวลาต่อมานะครับกราฟได้มีการเบรกนะครับโครงสร้างของเทรนขาลงขึ้นไปด้วยแท่งนี้แท่งที่ผมขีดไปนะครับเบรกปุ๊บและตามด้วยแท่ง confirm แท่งถัดไปแบบนี้นะครับถือเป็นการเบรกโดยสมบูรณ์นะครับผม เขาได้มีการเบรกโครงสร้างของเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเทรนขาลงชุดนี้ทั้งหมดนะครับผมเนี่ยชุดนี้ทั้งหมดนะครับ โดนพังนะครับผม และเราสามารถนะครับรับรู้ได้ทันทีนะครับว่า เทรนชุดปัจจุบันนี้นะครับอยู่ในเทรนอะไรครับเทรนขาขึ้นถูกไหมครับเพราะว่ามีการทำ high นะครับ และ low นะครับที่ยกสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ นะครับผมอันนี้ผมเขียน ตัว mark ไว้ให้แล้วว่าเป็น higher high นะครับ แล้วก็ higher low นะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนจะรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าตรงนี้ทั้งชุดนะครับ เราจะสามารถรู้ได้ทันทีครับ หลังจากที่กราฟ break swing high ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราจะรู้ได้ทันทีว่าทั้งชุดเนี่ยที่เรากำลังอยู่นะครับ เป็นเทรนปัจจุบันขาขึ้นนะครับผม ของ time frame H4 นั่นเองครับผม อันนี้คือ time frame ปัจจุบันนะครับ อยู่ในเทรนขาขึ้น นะครับ มันจะแตกต่างจากตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ อย่าลืมว่าตัวอย่างนี้มีการอ่อนแรงของขาขึ้นเสร็จแล้วเข้า sideway ที่จุด A ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งจะมาทำขาลงนะครับ ที่จุด B ตรงนี้นะครับผม แต่ครับตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ย มันมีการเบรกนะครับอ่อนแรงเทรนขาลงอ่อนแรงปุ๊บนะครับ แล้วก็มาพังโครงสร้างตรงนี้นะครับผม มันไม่ได้เข้า sideway นะครับ มันเป็นการเบรกจากขาลงนะครับ เข้าสู่ขาขึ้นโดยทันทีนะครับ โดยทันทีเลยนะครับ เพราะก่อนหน้าเนี่ยมันไม่สามารถปิดพังโครงสร้างของเทรนขาลงได้เลยนะครับ ตรง LH ตรงเนี้ย บริเวณ LH ตรงเนี้ยสำคัญนะครับ ตรง LH ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้ามันยังไม่เบรกนะครับผม มันยังคงอยู่ในขาลงนะครับผม และมันมีโอกาสที่ถ้ามันยังไม่เบรกเนี่ย มันสามารถนะครับ อาจจะแค่เบรก trend line นะครับ ขึ้นมายึบยึบตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่ถือว่าเทรนเสียถูกไหมครับ เพราะว่าโครงสร้างของเทรนขาลงนะครับ ตามกฎของมันนะครับ ก็คือทำ high และ low ที่ลดต่ำลงนะครับผม โอเคนะครับ ทุกคนนะครับพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการดูการเปลี่ยนเทรนนะครับ ดูยังไงนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสไลด์ถัดไปนะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับ ว่าเราอยู่ในเทรนขาขึ้น เราก็ทำการตี trend line ประกบเทรนขาขึ้นให้เขานะครับ ก็คือ trend line ก็คือ trend line เส้นเขียวเส้นนี้นะครับผม เส้นนี้นะครับตราบใดที่กราฟยังอยู่เหนือเส้นเขียวเส้นนี้นะครับ เราก็ยังหาโอกาสนะครับ เปิดคำสั่ง buy นะครับ ตามเทรนขาขึ้นต่อไปนั่นเองครับผมแบบนี้ แต่ถ้าในอนาคตมันลงมาเบรกแบบนี้นะครับ แสดงว่าเทรนขาขึ้นชุดนี้ทั้งชุดนะครับ มีการอะไรครับอ่อนแรงนะครับผม และถ้ามันมีการฟอร์มตัว เป็นเทรนขาลงอีกนะครับ เราก็ค่อยตี trend line ขาลงนะครับประกบไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ การดูเทรน การดูการกลับตัวของเทรนนะครับ หรือการเปลี่ยนเทรนนั่นเอง โอเคครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับ ผมขอโฆษณานะครับเพจ Facebook ของเราสักครู่หนึ่งนะครับ เพจ Facebook 1Trader นะครับ เรามีสรุปแผนเทรดนะครับ ทั้งคู่เงินหลักนะครับ แล้วก็ทองคำให้ทุกวันนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดทุกเช้า 9 โมงด้วยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ วิธีการวิเคราะห์กราฟของผมนะครับ เป็นยังไงนะครับทำไมถึง วิเคราะห์ออกมาได้แผนแบบนี้นะครับผมแผนแบบนี้นะครับ เราจะวางแผนได้ยังไงนะครับ ให้ไปดูไลฟ์สดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ ผมมี ไลฟ์ทุกวันนะครับ วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เราจะมีแผนเทรดแบบนี้ออกมานะครับอ่ะอย่างแผนทองคำวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ เห็นไหมครับผมตอนผมไลฟ์สดนะครับ ผมก็ มอง sell นะครับ วางแผนให้แผนนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กราฟก็ปรับตัวลงมาแล้วนะครับ ผมอย่างคู่เงินนะครับ คู่เงินนะคู่เงินก็มีนะครับ ผมแต่คู่เงินเนี่ยผมจะให้แบบไม่ค่อยละเอียดเท่าทองคำนะครับอย่าง AU อย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ มันก็ปรับตัวลงมาตามแผนนะครับ เมื่อเช้านะครับผมแล้วก็ NU เห็นไหมครับ NU เนี่ย TP ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอันเนี้ยผมไม่ได้มา วิเคราะห์หลังกราฟนะครับ ทุกกราฟทุกคู่นะครับ ผมวิเคราะห์ให้ก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็ EU ก็ลงมาจะถึง TP เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านใดที่ มือใหม่นะครับเพิ่งศึกษาการเทรดหรือแม้แต่มือเก่าเองนะครับ ที่ยัง วิเคราะห์กราฟไม่ได้นะครับ ยังมีปัญหาอยู่นะครับผมแนะนำนะครับให้อ่ะอย่าง UJ ตอนเนี้ย UJ ตอนนี้นะครับก็จะถึง TP แล้วเห็นไหมครับผมแนะนำให้นะครับผมมาติดตามนะครับ ดูไลฟ์สดนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์9โมงนะครับ ไม่ได้win ทุกวันนะครับ ก็จริงนะครับ แต่เรามีแผนและมีrisk reward ที่คุ้มนะครับผมอย่างทองคำเนี่ย ถ้าได้นะครับก็ได้ 3.67 นะครับ ถ้าเสียเสียแค่ 1 ครับ RR 1 ต่อ 3.67 นะครับผม ทุกวันนะครับผมจะให้ แผนเทรดแบบนี้ตลอดนะครับผม รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ รอเจอกันใหม่ใน EP หน้า ผมจะมีความรู้อะไรมา นำเสนอนะครับ ผมรอติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก 1Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 1Trader ด้วยนะครับ